สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจะมารีวิววิธีการใช้งานแอปราคาทองคำนะครับผมอ่าอย่างแรกเราต้องไปดาวน์โหลดมาก่อนเนาะจาก Play Store นะครับผมค้นหาชื่อราคาทองคำนะครับหมายถึงว่าชื่อแอปนะราคาทองคำนะครับค้นหาแล้วก็ ติดตั้งได้เลยนะครับต่อไปเรามาดูวิธีการกันก่อนนะครับว่าแอปนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผม เปิดแอปมานะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังดึงข้อมูลอยู่นะครับผมก็จะมีราคา ทองคำรูปพรรณนะครับราคาซื้อขาย ราคาทองคำแท่งนะครับก็ซื้อขายเหมือนกันนะครับผมแล้วก็บรรทัดล่างสีขาวนี้ก็คือเป็น ข้อมูลอัปเดต แต่ละช่วง แต่ละ ช่วงเวลาภายในวันนั้นๆนะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่าอย่างที่ข้อมูลที่ขึ้นนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนก็ข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดก็คือเวลา เก้าโมงยี่สิบนาทีนะครับผม แล้วทีนี้ ข้อมูลนี้ก็จะอ้างอิงกับ สมาคมทองคำแห่งประเทศไทยนะครับผม ก็ มีฟังก์ชันที่ เพิ่มขึ้นมานะครับ มีนอกจากที่เราจะดูราคาทองคำแล้ว ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับมุมขวาบนที่เป็นรูปปักหมุดเนาะ กลมๆรูปปักหมุดนะครับก็เราจิ้มเข้าไปนะครับค้นหาร้านทองต้องการค้นหาร้านทองใกล้ๆคุณหรือไม่นะครับผม ถ้าสมมติว่าถ้าว่าไม่ก็ยกเลิกไปนะครับแต่ทีนี้ผมจะทำให้ดูว่าเราจะเลือกร้านหมายถึงว่า อ่าลองดูก่อนครับมันก็จะวิ่งไปที่แอปอ่า Google Map นะครับผม อ่าเราอยู่ตรงไหนสมมติว่าอันนี้คือที่ผมอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็โซนในระยะประมาณห้าถึงสิบกิโลนะครับก็จะมีตำแหน่งของร้านทองนะครับที่อยู่ใกล้ๆที่เราอยู่ณตรงนั้นไม่ว่า ท่านผู้ใช้งานจะอยู่จังหวัดไหนหรือจะอยู่ตรงไหนของ ประเทศไทยนะครับสมมติอย่างตรงนี้คือที่ผมอยู่เนาะที่สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็จะมีร้านทองใกล้ๆนะครับก็จะมี หลายหลายสาขาเลยหลายร้านเลยนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าก็อันนี้คือเป็นฟังก์ชัน เพิ่มขึ้นมานอกจากที่ว่าจะดูราคาอย่างเดียวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากไปซื้อเราอยากไปขายนะครับก็ดูตำแหน่งก็ มันก็เป็น ตำแหน่งของ Google Map นั่นแหละครับสมมุติว่าเราจิ้มไปเนาะ จิ้มไป เดี๋ยวนะแบบนึงนะ สมมติว่าผมอยากมาตรงนี้ นี่นะครับ ดูดูข้อมูล ภายภายใน Google Map ได้เลยนะครับว่า ดู Street View ดูข้อมูลต่างๆของร้านเบอร์โทรเบอร์โทรนะครับ แต่ละร้านแต่ละที่ก็มีข้อมูลไว้แล้วอยู่อยู่แล้วใน Google Map นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ หวังว่าท่านผู้ใช้งานจะ มี ได้ได้ประโยชน์จากแอปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเคขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ